เออคุณฟังดีบิวดี อืมมาเลย
계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ้า อ่า ซึ่งวันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้ว ก็ต้องบอกก่อนว่าใส่แว่น เพราะว่าฉันเป็นตากุ้งยิงทุกคน ก็กลัวว่าทุกคนจะหลุดโฟกัสมาสังเกตตาฉัน ก็เลยขอใส่แว่นนิดนึง อาจจะไม่ได้เห็น reaction ตาสักเท่าไหร่ เพราะว่าแว่นนี้ก็สะท้อนดีเหลือเกิน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำ reaction Girl Group ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ชนะจาก Queendom Season สอง ปรบมือก่อน นั่นก็คือการ reaction วง WJSN จ้า ซึ่งจริงๆ WJSN ชื่อ Cosmic Girl นะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้แล้วยังไม่รู้วงชื่อ Cosmic Girl มาก่อนนะ ซึ่ง WJSN เนี่ยกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำเพลงในรอบ หนึ่ง ปีปีกว่าๆเลยแหละ เพราะว่าล่าสุดก็ต้องเป็น Unnatural หรือเปล่า เพลงที่แบบเราเสียดายมากของปีนั้นที่ไม่ได้ทำ reaction เพราะว่าเพลงมันถูกจริตมาก เพลงกะเทยสุดๆ แต่ว่าเสียดายไม่ได้ reaction เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นการกลับมาต่อยอดกระแสจากรายการ Queendom นั่นเอง ถือว่าเป็นการทำงานเร็ว แล้วก็แอบได้ยินข่าวมาว่า มีระยะเวลาทำงานแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ก็ถือว่า take take action เร็วนะ เพราะว่าต้องรีบทำด้วย แล้วก็บวกคอนเสิร์ตของพวกนางด้วย ก็ถือว่า เอาใจช่วยก็แล้วกันนะจ๊ะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของ WJSN เนี่ยกลับมากับเอ่อเป็น special album special single album ชื่อว่า Sequence ใช่ก็เป็นอัลบั้มแบบ feel แบบ พิเศษก่อนที่จะไปเอาจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ นางมากับ title ที่มีชื่อเพลงว่า Last Sequence นั่นเองก็แอบกลัวชื่อชื่อเพลงคือแบบ แอบเป็นลางแต่ก็ ไม่หรอกเพราะว่าชนะ Queendom ขนาดนี้จะไม่ comeback สุดท้ายได้อย่างไร ซึ่งเอาจริงอ่ะ ถ้ามาแนวซัมเมอร์เนี่ย เรายังฝังใจกับ Boogie Boogie Up อยู่ เพราะว่า Boogie Up ก็
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เฮ้ย เอาจริงดิ
They ask you how you are, you
เอ้ย เอาจริงดิแต่ก็บางบางคนอาจจะชอบนะ แต่สำหรับเราแบบ เฮ้ย
They ask you how you are, you
เอาอย่างนี้จริงเหรอ แต่ mood อื่นน่ารักนะ เราติดแค่ hook อย่างเดียวเลย Boogie Up เออใช่ แต่แต่ถามว่าเออไม่ตรง taste ขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้น feel แบบว่าก็มีส่วนที่ชอบอยู่ตั้งแต่ชอบทุก part ยกเว้น hook อย่างเดียว ใช่สำหรับ Boogie Up นะจ๊ะทุกคน ซึ่งก็ใน WJSN เนี่ยเราเป็น main อ่าซอนอามาตั้งแต่ช่วงต้นนะแล้วก็มีความแอบชอบดายองอยู่ เพราะว่าพอไปทำโชโคมีใช่ไหมเราชอบมากชอบความคือนางอยากให้นางมาสายแบบตลกวาไรตี้อะไรแบบนี้ แต่พอพี่สาวเขาเริ่มแบบไปหันไปสายสวยปุ๊บพี่สาวก็ไม่ขายขำแล้วนะ จริงๆนางเป็น vocal อีกคนหนึ่งที่แบบว่า เสียงดีมากแต่ว่าโดนแบบ vocal แบบในวงซึ่งเยอะมากเนี่ยกลบสมดอาจจะได้เห็นหรือเปล่าในเพลงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำ reaction ทั้ง MV แล้วก็ทำ reaction ทั้งงาน เออเป็น Comeback Stage ใน M Countdown นะจ๊ะ ว่าจะเป็นอะไรกินท่าเต้นเหมือนกันว่าจะกะเทยหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพลง Last Sequence ของ 우주소녀 ดีกว่าว่าจะเป็นอะไร ชอบไหมงานงานเร่งขนาดนี้จะทำออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็ไป reaction กันเลยจ้าไป let's go เอ่อเครื่องซักผ้าเวอร์
불빛이 찬란하게 너와 날 비춰 천천히
อืมเซตนี้เห็นละ
믿기지 않아 난 또 아직 맘이 차올라
อืมเปิดมาแบบ feel แบบ pre มาก่อนอู้พี่กลับมาแล้ว เออเพลงเดบิวต์ดี อืมมาเลย ใครสวยอย่างนั้นเราอ่ะ มีความกระเทยอยู่นะ beat เบิร์ดอะไรมีความแบบ เกินเดิน อุ้ยไม่แย่ อืมดี โอ้โหชุดแบบ contrast เกิน อาจจะตั้งใจให้มันกลมกับ แบบไม่ให้ให้มันโดดออกมาจากเซตหลังถูกปะ ชอบ Last Sequence Last Sequence เยจัง เออ หลัง hook มันต้องเป็นแรปของ เอ็กซี่ อืมสวยมาก ชอบเอจัง เซตเริ่มซ้ำละ มีชุดนี้จริงคือชุดนี้จริงเหรอสวยมากพี่สาวเสียดายนางมากไม่ได้มา ในวันนี้ มันกระพุนเหรอเมื่อกี้ โอ้ mood มันเรื่อยๆเนาะแต่ beat มันแรงตลอดเวลา beat ก็ต้องพิจารณาปะ เออเซนดูดีแต่มีความเป็นลาลาเลิฟเนาะ
이 순간 난 나의 last sequence, last sequence, yeah. Like a finale, like a finale. 잊히지 않게, 잊히지 않게. 늘 영원히, 늘 영원히, 늘 영원히 기억될 이 순간.
แต่รู้สึกกระจาย airtime ได้ดีขึ้น เออ เปิดเซตไหนจบเซตนั้นเหมือนเดิมเป๊ะ จบแล้ว อ่ะก็จบการ reaction เพลงไปแล้วเนาะในช่วงแรกเรารู้สึกว่าโอเคนะ ไม่ได้รู้สึกแบบเบาหรือว่ารู้สึกมัน peak ขนาดนั้น ถ้าใน mood ของเพลงทั้งหมดที่ฟังมา เพราะว่าจริงๆดนตรีมีความเป็นกะเทยอยู่ คือเปิดมา beat อะไรคือมันมีความเป็นเดินแบบอะมันเหมาะกับการเดินแบบเหมาะกับมาถึง beat นะ ช่วง beat มันดูหนักหน่วงตลอดเวลา แต่ว่า mood เพลงเนี่ยมันดูเป็น mood เพลงที่แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้อาจจะหาจุด peak ของเพลงไม่ได้ hook ก็ไม่ได้บิวส่งไปขนาดนั้น แต่ดีไซน์การร้องแต่ละ part เราชอบชอบและ Last Sequence Last Sequence yeah ชอบอันนั้น แล้วก็ชอบยังวันนี้ยังวันนี้อันนั้นก็ชอบ A ก็ชอบหลาย part เลยที่รู้สึกว่าเออมันติดหูดีในส่วนของการดีไซน์การร้องของแต่ละ part ทำให้แบบเออมันดูมี part จำหลาย part นะไม่ใช่แค่แบบ part จำแค่ post chorus Last Sequence Last Sequence yeah อ่าอ่าพูดถึงร้องได้แล้วเนี่ย ใช่แต่ถ้าถามว่ามันถึงขั้น unnatural หรือเปล่า มันเป็น mood กะเทยอีก mood หนึ่งที่มีความเลื่อยๆบทๆอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบสับแหลกแตกๆแบบเหมือน unnatural แต่ก็อันนี้เป็น unnatural ที่เบาลงมา เออใช่ถ้าพูดถึงความเป็นคอนเซปต์แบบตัวแม่ตัว queen ใดๆเอออันนี้ก็จะเบาลงมาประมาณนึงเนาะใช่ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่ยังวันนี้ยังวันนี้แล้วก็กระจาย airtime ได้ดีขึ้นมากส่วน MV ก็อาจจะเพราะด้วย WJSN เนี่ยเขาทำ MV กันมาดีมาตั้งแต่เดบิวต์เลย อาจจะมีแค่ช่วงหลังๆที่เริ่มแบบเอ๊ะ ช่วง Butterfly ต้นมาก็จะเริ่มเอ๊ะและแบบเฮ้ฮะเฮ้เฮ้เริ่มงบเริ่มหายไปแล้วทั้งที่ยอดขายอะไรก็โอเคอยู่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นตลอดด้วยใช่ แต่ก็งงว่าทำไมค่ายลดทุน MV เหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันเออใช่ MV ก็มีแค่เซตเซตเดิมสองเซตได้มั้งแล้วก็มีอุ้ยเซตน้อยมากอ่ะมีเซตชุดขาวนั้นซึ่งเราเคยเห็นแล้วใน La La Love แล้วก็มีเซตเต้นหน้าอควาเรียม something แค่นั้นเองแล้วชุดก็คิดว่าจะมีเยอะกว่านี้ด้วยเออเขาต้องเข้าใจว่างานรีบแหละแต่เรารู้สึกว่าถ้าถ้างานถ้าทำงานช้าแล้วมันออกมาคุณภาพเนี่ยเราว่าแฟนคลับน่าจะโอเคในจุดนั้นมากกว่าถึงแม้ว่าอาจจะรีบกอบโกยกระแสแต่เรามองว่าไม่จำเป็นเพราะว่ายังไงคนก็รู้จักวงเพิ่มขึ้นอยู่แล้วถ้ากลับมาแล้วมันต้าเลยมันก็จะดีกว่าเนาะอันนี้ดูแบบงานรีบไปนิดนึงใช่ถึงแม้งานรีบแล้วว่า Starship ก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ถ้าฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปอะเรารู้สึกว่า Starship ทำ MV เกิร์ลกรุ๊ปได้ดีมาทุกวงเลย แต่ว่าพอมาช่วงหลังๆอูจูไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ใช่ ก็เดี๋ยวไปดู stage กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะทุกคนอยากเห็นท่าเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นอีกวงที่ท่าเต้นเริ่มกระเทยขึ้นเรื่อยๆละไปดูกันเลยจ้าไปเลยอ่าแต่ชีพวกชีชอบเปิดด้วยแบบแถวหน้ากระดานเนาะ ดีไซน์อ่ะแบบ คือไม่ชินเลิกกลายเป็นคนไม่ชินกับเสียงกรี๊ดในในนี้ละ โอ้ยเสียงพี่ดีมาก เนี่ย beat มันดีอ่ะ beat มันมันมีความเป็น beat สากลอยู่ Last Sequence อืมถ้าเต้นต้องมีความกระเทย พวกเราก็ทำงานกันหนักด้วยแหละเนาะ โอ้โหชุดแบบ ไม่เหมาะกับการเต้นแรง เป็นการ pre เข้า hook แบบกระเทยเนาะ อืมได้ลง hook ด้วย เต้นผิด มีคนเต้นผิด <laughs> นาตีหน้าของตัวเองด้วยนะเมื่อกี้ อ๋อนี่ก็บิดนี่ มันมีบิดสองรอบ แต่ว่าพูดถึงก็คือบิวดีอยู่นะ เราอาจจะลืมโฟกัสจุดนี้ไปตอนดู MV อ่าโบนาเนาะ
Last sequence, last sequence, yeah. Like a finale, like a finale.
beat ดนตรีมีความเป็น gen สามช่วงต้นแล้วก็มีความเป็น gen สองอยู่
기억돼 이 순간 나의 last sequence, last sequence, yeah.
Let's ทรงงานหนักมาก อ่าในเรื่องของท่าเต้นก็ตามนั้นเลย รู้สึกว่ามีความเป็นกะเทยอยู่นะ แล้วก็ท่าก็ถือว่าลื่นไหล smooth smooth เข้ากับ beat เพลงดี เพราะว่ามัน beat มันให้มาได้แค่นี้จริง ๆ แต่ว่าเราเราฟังรอบสองเรารู้สึกเริ่มชอบเพลงขึ้นเรื่อยๆนะ ใช่ อาจจะไม่ลงพื้นไม่ลงอะไร แล้วก็มีคนแอบเต้นผิดด้วย เข้าใจเพราะว่าทรงงานหนักจริงๆถือเป็นอีกเพลงที่ชอบ ถือว่าเป็นฉีก mood ฉีก mood summer อยู่นะ นึกว่ามันจะมาเป็น feel แบบเอ่ออิเล็กทรอนิกส์มันตอน Boogie Up อีก แต่สรุปก็คือมาแนวนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ผิดหวัง เราก็อยากให้มาแนว unnatural อยู่แล้วเออใช่เหมือนเริ่มจับทางตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งก็ดีใจด้วยแล้วก็ยังไงใครที่เป็นอูจองเรื่องอูจองหรือเปล่าน่าจะอูจองแหละก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ไหนกับเพลงนี้บ้างหรือว่าชอบส่วนไหนเพลงนี้บ้าง หรือว่าผิดหวังคาดหวังยังไงเอาจริงๆคือแอบรอ comeback ถัดไปนะเผื่อจะเอาจริงแบบเอาจริงจริงๆสักทีอะไรแบบนี้เออใช่ ก็มารอลุ้นกันแล้วก็คอมเมนต์มาได้พูดคุยกันได้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า Last sequence last sequence yeah last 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 เออต้องพูดแบบนี้จริงๆ
Like a finale. 가장 뜨겁고 아름다운 때 완성된 last scene.